สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่าน สำหรับวันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะพามาพูดคุยในเรื่องของ มดกับเพลี้ยบนต้นฝรั่งหรือบนต้นพืชชนิดอื่นก็ตามนะครับ ว่ามีความสัมพันธ์แล้วก็มี แนวคิด ในการที่จะดูแลต้นฝรั่งของเราหรือพืชที่เราปลูกอย่างไรเพื่อให้ปลอดจากเพลี้ยครับ มาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดโดยเฉพาะมือใหม่นะครับหรือบางท่านที่อาจจะยังไม่รู้ว่ามดกับเพลี้ยนี่เป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็เป็น สองสิ่งที่เป็นอยู่ในภาวะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพราะว่า มดกับเพลี้ยนี่ท่านจะสังเกตว่าไม่ว่าจะอยู่บนต้นฝรั่งหรือบนพืชชนิดอื่นก็ตามนะครับถ้ามีเพลี้ยก็ต้องมีมด ถ้าไม่มีเพลี้ยก็ไม่ค่อยมีมดนะครับถ้าจุดไหนที่มีมดเยอะเนี่ยเพลี้ยก็จะมีนะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆเพราะว่ามดกับเพลี้ยนี่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาจะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันโดย ในการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนี้เพลี้ยพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยครับ มดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมดดำมดแดงมดคันไฟหรือมดชนิดอื่นก็ตามเนี่ยครับกับเพลี้ยนี่เขาเบื้องต้นนี่เขาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันโดยมดพวกนี้นะครับ ตามที่เราสังเกตเห็นตามต้นพืชตามต้นฝรั่งโดยเฉพาะยอดอ่อนของฝรั่งของเรานี่ครับจะมีเพลี้ยอยู่แล้วก็จะมีมดคอยดูแลครับ โดยมดพวกนี้นะครับนำเพลี้ยนะครับที่อยู่ในต้นพืชของเรานี่ย้ายจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งครับโดยสังเกตได้ว่าเพลี้ยทำไมเขาไม่ค่อยเคลื่อนไหวในแต่ละวันครับแต่ทำไมวันต่อมานี่จะมีเพลี้ยขึ้นยอดฝรั่งขึ้นกับต้นพืชของเรานี่ในหลายๆต้นครับคำตอบก็คือว่า มดพวกนี้นะครับที่อยู่กับเพลี้ยนี่ จะเป็นตัวที่เคลื่อนย้ายเพลี้ยจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งครับเพราะว่าเพลี้ยพวกนี้เขาจะดูดน้ำเลี้ยง จากยอดอ่อนของพืชครับเพื่อที่จะ นำมาหล่อเลี้ยงตัวของเขาเองแล้วก็มดพวกนี้ครับก็จะอาศัยน้ำหวานครับน้ำเลี้ยงจากต้นพืชนะครับที่ได้ที่เพลี้ยดูดออกมานี่ อาศัยกินน้ำหวานครับของเพลี้ยที่ดูดออกมาเนี่ยไปในตัวโดยมดพวกนี้นะครับเมื่อเขาต้องการน้ำหวานครับเมื่อเขาต้องการที่จะกินน้ำหวานจากเพลี้ยนี่เขาก็จะใช้หนวดของเขาหรือว่า ขาของเขาเนี่ยครับในการที่จะสะกิดหลังเพลี้ยนะครับพอสะกิดหลังเพลี้ยนิดนึงเนี่ยเพลี้ยพวกนี้ก็จะปล่อยน้ำหวานออกมาเพื่อให้มดพวกนี้ได้กินน้ำหวานครับดังนั้นเมื่อมดพวกนี้ได้กินน้ำหวานเขาจึงมีหน้าที่ในการที่จะปกป้องเพลี้ยครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่ามดเนี่ยจะมาทำลายเพลี้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับเมื่อเขาได้กินน้ำหวานจากเพลี้ยแล้วเนี่ยครับเขาก็จะคอยดูแลพวกเพลี้ยไม่ให้พวกแมลงศัตรูที่เป็นศัตรูของเพลี้ยเช่นพวกแมลงเต่าทองหรือแมลงอย่างอื่นเนี่ยเข้ามาทำลายเพลี้ยครับถ้าหากว่า แมลงที่เป็นศัตรูของเพลี้ยนะครับ เข้ามาทำลายเพลี้ยนี่ มดพวกนี้ก็จะเสียประโยชน์เนื่องจากว่าเพลี้ยเป็นแหล่งให้น้ำหวานกับมดครับ ดังนั้นจะเป็นภาวะพึ่งพิงซึ่งกันและกัน เพลี้ยจะดูดน้ำเลี้ยงจากต้นพืชจากยอดฝรั่งของเราเนี่ยครับนำมาใช้ในการทำให้เพลี้ยนี่เจริญเติบโต มด ก็จะอาศัยน้ำหวานจากเพลี้ย แต่ในทางกลับกันเพลี้ยพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองปกป้องตัวเองได้จากแมลงศัตรูพืชชนิดอื่นได้ ดังนั้นจึงอาศัยมดมาใช้ในการที่จะดูแลปกป้องตัวเอง เพื่อให้ปลอดจากพวก แมลงศัตรูของเพลี้ยนั่นเองครับ ดังนั้น มดจึงปกป้องเพลี้ยเพื่อที่จะ ได้น้ำหวานจากเพลี้ย เพลี้ยเมื่อได้ดูดน้ำเลี้ยงจากต้นพืชแล้วนี่ ก็ต้องอาศัยมดในการที่จะปกป้องดูแลตัวเอง ให้มีความปลอดภัยจากพวกแมลงศัตรูพืชที่จะมาทำลายเพลี้ยครับ ก็เข้าใจง่าย ๆ ว่าเพลี้ยให้น้ำหวานกับมด มดคอยปกป้องดูแลเพลี้ย เพื่อที่จะได้น้ำหวานจากเพลี้ย ดังนั้นสองสิ่งนี้จึงพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ในทางกลับกันครับ พืชของเราเนี่ยก็จะมีปัญหาว่า เมื่อเพลี้ยพวกนี้ดูดน้ำเลี้ยงจากต้นพืชไปแล้วเนี่ย พืชของเราก็จะมี อาการในการที่จะขาดธาตุอาหารหรือว่า ยอดสีดำมียอดที่ ไม่พุ่งต้นเหี่ยวโทรมแล้วก็ยอดพวกนี้นะครับ ก็จะใบหงิกงอไปเลย เพราะว่าขาดน้ำเลี้ยงแล้วก็เพลี้ยพวกนี้นะครับก็จะกินน้ำเลี้ยงจนกว่าน้ำเลี้ยงจะหมดหรือว่ายอดของเขาจะแก่เขาก็จะย้ายไปที่ใหม่โดยที่มดพวกนี้นี่เองนะครับที่คอยดูแลปกป้องเพลี้ยนี่ ก็จะมีหน้าที่ในการทำการย้ายเพลี้ยพวกนี้ไปอีกยอดหนึ่งนะครับ เพื่อไปดูดน้ำเลี้ยงในอีกจุดหนึ่งครับที่ มีน้ำเลี้ยงเยอะกว่าเนี่ยครับก็จะเป็นสาเหตุว่าทำไมมดอยู่บนต้นฝรั่งหรือว่าบนพืชชนิดอื่นเนี่ยเพลี้ยระบาดได้เร็ว ซึ่งในบางช่วงเวลานะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนี่ที่มีอากาศแปรปรวนนี่เพลี้ยพวกนี้อาจจะไม่ค่อยทนอากาศหนาวบางชนิดเช่นพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งอะไรพวกนี้ครับถ้ามีอากาศแปรปรวนมากๆเนี่ย มดพวกนี้ครับ จะพยายามที่จะนำไข่ของเพลี้ยเนี่ยไปไว้ในรังของตัวเอง เพราะว่าถ้าหากอากาศแปรปรวนมากเนี่ยเพลี้ยพวกนี้ก็จะเจริญเติบโตได้ยาก พอมดเอาไข่เพลี้ยไปไว้ในรังแล้วเนี่ยครับพออากาศ ดีขึ้นแล้วก็เพลี้ยพวกนี้นะครับ แตก ออกมาจากไข่แล้วนี่มดพวกนี้ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะเอาเพลี้ยออกมาสู่ต้นไม้ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นฝรั่งหรือพืชชนิดอื่นก็ตามเนี่ยมดพวกนี้จะลำเลียงเพลี้ยออกมา แล้วก็นำไปสู่ต้นพืช โดยเฉพาะ ตาของพืชที่กำลังจะแตกใหม่นะครับเพราะว่าตรงจุดของตาของพืชเนี่ยจะเป็นจุดที่มีน้ำเลี้ยงเยอะมากนะครับ ดังนั้นมดจะมีความสามารถพิเศษรู้ว่า ตรงจุดนี้นะครับมีน้ำเลี้ยงมากเขาก็จะเอาเพลี้ยไปไว้ พอเพลี้ยไปไว้เพลี้ยก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำเลี้ยงจากยอดอ่อนของพืชเนี่ยครับพอดูดน้ำเลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าสู่วงจรเดิมก็คือว่ามดมีหน้าที่ปกป้องเพลี้ยจากแมลงศัตรูของเพลี้ยไม่ให้มาทำลายเพลี้ย แล้วก็เพลี้ย มีหน้าที่ดูดน้ำเลี้ยง พอดูดน้ำเลี้ยงเสร็จ ก็ปล่อยน้ำหวานครับเอามาให้มดกิน พวกนี้นะครับก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองทาง ซึ่งเป็นภาวะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นในการที่จะปลูกพืชอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีการกำจัดมดกับเพลี้ยให้ได้ เพราะว่าถ้ากำจัดมดไม่ได้ เพลี้ยก็ยังมี ถ้ากำจัดเพลี้ยได้ แต่กำจัดมดไม่ได้ เพลี้ยก็ยังมีเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามดพวกนี้จะพยายามที่จะเอาเพลี้ยมาสู่ต้นพืชของเรา ในการที่จะป้องกันแล้วก็กำจัดพวกเพลี้ยแล้วก็มดที่จะขึ้นต้นฝรั่งหรือว่าพืชชนิดอื่นของเราก็ตามเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยครับถ้าเรากำจัดมดได้แล้วครับเพลี้ยก็จะน้อยลง ถ้าเรากำจัดเพลี้ยอย่างเดียว ไม่ได้กำจัดมด เพลี้ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ จะแพร่ระบาดอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเรากำจัดมดได้เนี่ย เพลี้ยก็จะไม่ค่อยมีหรือนานๆก็จะมีนะครับพวกนี้สังเกตดูก็ได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะป้องกันและกำจัดเพลี้ยนี่นะครับเราก็ต้องกำจัดมดไปในตัวด้วย บางท่านอาจจะบอกว่ากำจัดมดนี่ไม่อยากฆ่า ท่านก็ใช้วิธีการดูแลในการไล่ก็ได้นะครับ ซึ่งสูตรต่างๆในการไล่นี่นะครับ เช่นว่า พวกน้ำหมักในการ ไล่แมลงกำจัดเพลี้ยน้ำหมัก พวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกอะไรพวกนี้น้ำหมัก ซาโตจูอะไรพวกนี้ซึ่งกำลังฮิตในช่วงนี้ถ้าเป็นสารเคมีนี่สำหรับในการกำจัดเพลี้ยนี่เป็นสารเคมีที่อาจจะตกค้างในธรรมชาตินี่ ไม่นานนะครับ เช่นพวก petroleum oil white oil พวกนี้นะครับผมก็ใช้เป็นบางครั้งบางคราวที่มีการระบาดมากนะครับ เช่นในช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อน แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็ใช้วิธีการในการกำจัดเพลี้ยพวกนี้ก็คือใช้พวกน้ำหมักแล้วก็น้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็พวกถ้าเป็นเพลี้ยอ่อนนี่จะกำจัดง่ายครับ เช่นพวกใช้ซันไลผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำส้มควันไม้อะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ได้ดีแต่ว่า ก็จะต้องฉีดบ่อยหน่อยนะครับ อาทิตย์ละครั้งหรือถ้าใครขยันก็ 3-4 วันครั้งอะไรพวกนี้นะครับสำหรับสารในการป้องกันและกำจัดพวก เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งหรือว่าพวกเพลี้ยหอยอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเพลี้ยอ่อนนี้จะกำจัดง่ายที่สุด มาดูในเรื่องของการกำจัดมดครับ มดนี่เป็นตัวสำคัญอย่างที่ผมเล่ามาแล้วนะครับ ในการที่จะกำจัดเพลี้ยเราก็ต้องกำจัดหรือว่าป้องกันมดไปด้วยครับ ในการกำจัดหรือป้องกันมดนี่ก็มีสารหลายตัวเช่นพวก ซันเจียครับ แต่ที่สวนผมนี่ก็ใช้พวก แป้งกำจัดเห็บหมาเนี่ยก็ใช้ได้ดีแล้วก็มีระยะเวลาในการที่กว่ามดจะกลับมาอีกนานเป็นเดือนก็มีนะครับสำหรับพวกแป้งกำจัดเห็บหมา หรือท่านจะใช้พวกสารเคมีก็เช่นพวกเซฟบิน85นะครับที่ใช้ในการกำจัดพวกมดคันไฟอะไรพวกนี้ที่เป็นสร้างรูสร้างรังตรงโคนต้นของฝรั่งของเราเนี่ยใช้สารพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นต้นแล้วนะครับ แล้วก็ท่านต้องการที่จะใช้พวกสารชีวภาพในการที่จะกำจัดพวกเพลี้ยแล้วก็พวกมดไปด้วยกันเนี่ยแนะนำสารชีวพันธุ์ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือใช้ได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพ แต่ว่าเราก็ต้องใช้บ่อยแล้วก็ระยะเวลาในการฉีดนี่ท่านก็ต้องเลือกช่วงเวลาในการฉีดด้วยนะครับ สารชีวพันธุ์ตัวนี้ก็คือว่าพวกบิวเรียแล้วก็พวกเมทาไรเซียมครับ ชีวพันธุ์พวกนี้นะครับจะเป็นชีวพันธุ์ที่เป็นสิ่งมีชีวิต เวลาที่เราฉีดไปเนี่ยครั้งแรกอาจจะไม่เห็นผลนะครับ 2-3 วันก็ยังเฉยนะครับ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไป 4-5 วันแล้วเนี่ย ชีวพันธุ์พวกนี้นะครับจะไปเกาะตามตัวเพลี้ยแล้วก็ตัวมดเนี่ย ก็จะทำให้เพลี้ย ตายนะครับ แล้วก็มดก็ตาย คราวนี้ผมยืนยันได้เพราะว่าผมใช้ในสวนของผมอยู่เป็นประจำครับกับบิวเรียกับเมทาไรเซียมเนี่ยซึ่งก็มีหลายสูตรในท้องตลาดนี่ที่ผมใช้ในสวนของผมนี่ทำให้พวกมดแล้วก็เพลี้ยนี่ลดลงได้เยอะมาก แต่มีข้อเสียคือว่าถ้าหากท่านใดไม่มีเวลาในการที่จะฉีดพ่นเนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้ามีเวลาในการฉีดพ่นเนี่ยก็จะได้ผลดี แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีในการที่จะ ป้องกันหรือกำจัดเพลี้ยกำจัดมดเลยนะครับ ใช้สารชีวพันธุ์ตัวนี้ได้เลยครับ ซึ่งในการป้องกันและกำจัดนี้ก็จะมีวิธีการอื่นๆที่แตกต่างกันไป เช่น ว่าบางท่านถ้ามีเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยอะไรพวกนี้นะครับไม่อยากใช้สารเคมีหรือชีวพันธุ์ก็ไม่ทันใจนี่ท่านก็อาจจะตัดกิ่งแล้วก็เอามาเผาเลยก็ได้ แบบนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละท่านสำหรับวันนี้ก็มานำเสนอว่ามดกับเพลี้ยนี่เขามีภาวะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันยังไง แล้วก็วิธีการป้องกันกำจัดดูแลนี่ เราจะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับสำหรับต้นฝรั่งของเรานี่มีวิธีการป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราต้องทำทรงพุ่มให้โปร่งครับให้แสงแดดเข้าถึงเนี่ยพวกนี้นะครับก็จะลดการระบาดของเพลี้ยลงได้เยอะนะครับ ถ้าอากาศถ่ายเทได้ดี แสงแดดเข้าถึงนี่ ต้นฝรั่งของเราก็จะแข็งแรงเพลี้ยพวกนี้นะครับ ก็จะเข้าทำลายได้ยากแล้วก็มดก็ไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าถ้าแสงสว่างถึงนี่ มดจะไม่ค่อยชอบ มดจะชอบอยู่ในช่วงที่ต้นไหนที่มัน ต้นไม่ค่อยโปร่ง แล้วก็พื้นดินเนี่ยจะไม่ค่อยเจอแสงแดดเนี่ยมดพวกนี้จะชอบไปทำรังนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องทำทรงต้นให้โปร่งครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันมดและก็เพลี้ยอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ต้นฝรั่งของเราครับสำหรับวันนี้ก็ มานำเสนอในเรื่องของมดกับเพลี้ยนะครับซึ่งเป็นความรู้เบื้องต้นท่านใดที่ทำเกษตรอยู่บางท่านที่อาจจะ รู้แล้ว หรือยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้ได้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยในเรื่องนี้ก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ